เอาเลขบัญชีให้เขาว่าสิส่งเงินโอนมาให้อั่น งวดนั่นล่ะที่อั่นมีเรื่องมีราวกันดีๆล่ะ บัดนี้ก็เลยอั่น เขาตัดสิทธิ์ออกแต่โดนโดนพู้นแต่หลายปีแล้วบ่รู้มาแต่ไปเบิ่งบัดนี้ก็สิไปผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใหม่บัดนี้ เลยไปยกเลิก บ่รู้ว่าอั่น เราบ่ได้ส่งเข้าบัญชีโดนบ่รู้ว่าเขาตัดบัญชีเราออกเนาะ ก็เลยไปตรวจสอบมื้อนี้ไปกับไอ้กร ก็เลยไปยกเลิกยกเลิกแล้วสิไปเฮ็ดใหม่อั่นเฮ็ดธนาคารใหม่บัดนี้ ธนาคารซุมเขานั่นน่ะขอบคุณสิบล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสิบล้านดวงใจ ก็สิไปเฮ็ดกับธนาคารใหม่ล่ะเพราะว่าอั่น เราอั่นสิได้ไปผูกพร้อมเพย์ใหม่อีกเนาะ กับธนาคารพู้นล่ะธนาคารของรัฐพู้นล่ะ มีธนาคารของรัฐก็สิไปเฮ็ดของรัฐพู้นเนาะ ไปตรวจ สอบมื้อนี้ก็ไปแล้ว ทางอั่นธนาคารนั่นเขาเลยบอกให้ว่า ให้ไปหาอั่นธนาคารแล้วให้ไปยกเลิกเด้อว่าซั่นว่าเพราะว่าหลายปีเราบ่ได้ส่งเงินเข้าธนาคารเนาะมันบ่มีเงินส่ง หลายปีแล้วให้ก็ปล่อยให้มันเป็นสมุดว่างอยู่ เขาก็เลยยกเลิกหลายปีเขายกเลิกเราแล้วเราก็เลยไปยกเลิก ให้มันจิตเป็นกิจจลักษณะก่อนซั้นเดะ ก็เลยสิอั่นนั่นจั่งค่อยสิไปเฮ็ดใหม่มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งค่อยสิไปเฮ็ดใหม่ มื้ออื่นจั่งค่อยไปเฮ็ดใหม่ ไปผูกพร้อมเพย์ใหม่พี่น้อง ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ ได้เงินหมื่นมาใช้แล้วพี่น้อง ขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณเด้อยายโฉมเอ้ย <laughs> เขียนว่านางร้ายว่านะ <laughs> คันบ่อ่านลงก้นจั่งสิบ่รู้จักว่าเป็นยายโฉมเนาะ นางร้ายพะนะ บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ ไปอั่น อันนั้นกับธนาคารมาว่าหั้น ขอบคุณสิบ ขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ห้าล้านดวงใจ คันผู้ใดอั่น อั่นเฮ็ดกับอันนั่นอยู่ก็ไปตรวจสอบเบิ่งเด้อพี่น้อง ตรวจสอบว่าสิได้ อั่น สิทธิ์เงินรัฐบาลเข้าบ่วันที่ยี่สิบเจ็ดเขาเจ้าก็โอนเข้าประเด็นตรวจสอบแล้วก็ อันนั้นอยู่ได้สิทธิ์อยู่แต่ว่าแฮ่งบ่ทันได้ไปผูกพร้อมเพย์อีก พร้อมเพย์อันก่อนผูกไว้อั่นไปยกเลิกแล้วเพราะว่าเราบ่มีเงินเข้าบัญชีหลายบ่รู้ เพราะว่าเขาเจ้ายกเลิกเบิดแล้วเทิงบัญชีบัญหยังเนาะ ก็เลยไปอั่นแจ้งกับธนาคารเขา มื้ออื่น มื้ออื่นจั่งค่อยสิไปผูกพร้อมเพย์กับอยู่อั่นนี้กับอั่นอยู่อั่นธนาคารใหม่บัดนี้ เฮ็ดใหม่ ไปผูกใหม่พอสิได้เงินนำเขา